ไหนดูซิ
นี่มันถูก
มันคืออะไร
มันคือรถ
ที่แต่งรถเนี่ยของลุงต้องเนี่ย
มันเอาไว้ทำอะไร
เอ้ยค่อยๆมันมีชิ้นเล็กเยอะๆลูกเนี่ยดูดิ เนี่ยของลุงต้องอ่ะยังอยู่หมดเลยเนี่ย
โอ้ยมันเอานั่น
เนี่ยเขาประกอบอันนี้เขาเรียกรถอะไรพี่หลอกรู้ไหมลูก
เอออดอืม่
เอ อพ่อว่าน่าจะเรียกว่าทามิยานะถ้าพ่อจำไม่ผิด
มันว่ามันชื่อตัว
ทามิยาเอ้ยเจออ้อมนั่นไงดูแหมลุงต้องดูดิ เก็บไว้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วลูกจะทำหล่นหมดแล้ว
มันไม่ทำหนุนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำหล่นเลยดูดิหายไปหมดเลยเนี่ย
เดียว
ไอ้แผงเนี่ยตอนแรกมันมีเต็มเลยลูก
ฉันทำฉันทำหนุนทีเดียว
เอาหล่นจิตเดียวเราใครทำหล่นไหนดูหน้าก่อนคนไหนทำหล่นชูมือขึ้น ไม่มีใครยอมรับผิดเลยกำลังจะโชว์ลุงต้องเลยดูดิหายไปเลยดูเป็นแถบเลย นี่เดี๋ยวพ่อช่วยประกอบให้ดูไหม เอาไหมครับ เยี่ยมไปเลยทุกคนแย่งกันตอบเลยทีเดียวเชียว
แม่
อืมไหนพี่ก็หลอกมันมันประกอบได้นะลูก
อ่ะนะ มันอะ no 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 นะ
อะไร no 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 คืออะไร
เอออันนี้เนี่ยเอาไปดู
มันต้องมีไขควงจิ๋ว
เป็น เจมเจียว
ใช่ อันเนี้ยแต่ก่อนมันมีรางแข่งรถด้วยนะลูกนี่อย่างนี้แล้วก็ใส่ถ่านสองก้อนอันนี้ก็เรียกว่ามอเตอร์แล้วเนี่ยไว้กันชนเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วมีตรงนี้ด้วยเอาไว้แบบ เข้ารางเข้ารางหนูไม่อินเลย
ไปดู
ครับผม
มันมันอาจ
เดี๋ยวนี้เขาจะมีขายไหมเนี่ย
อุปทาน
ดูอุปกรณ์ลุงต้องดิเมื่อกี้มันรวมกันไปจุดเดียวกันแล้ว เพราะต้องมาแยกใหม่ จุดไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์ลูกตัวนี้เมื่อกี้
ไม่เอจะไออะ
อันนี้คือกันน่าจะเป็นกันกันชนหน้ามั้งลูกเอ้ยตัวสูงสูงนี่เพราะว่าน่าจะเป็น ไว้ข้างหลังเสียบข้างบนเดี๋ยวพ่อต่อให้ดูดีกว่าต่อให้ลุงต้องดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค
แต่มันเป็นอย่าง
ยังถือว่ายังอยู่นะลุงต้องแต่อาจจะ
มันเป็นรถเทียบเป็นเปล่าเนี่ย
ดูดิ เป็นเล็กๆเยอะๆซะด้วยสิ เดี๋ยวก็หายหมด
ต้องการไหม
เดี๋ยวนะครับโอ้โห
บีบี
โอเคลุงต้องอยู่ครบนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ